โอ๊ยแม่มันแหว่งอ่ะมันไม่สวย
โอ้ยอยู่นิ่งๆสิลูกแม่กำลังเล็มให้อยู่เนี่ย
คุณเห็นอะไรผมไหม
ก็อยู่ที่คอคุณนั่นไง
เออว่ะ
แม่ มันไม่สวยหนูอายคนอื่นเขา
เดี๋ยวแม่แก้ให้ใหม่นะลูกนะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เปิดโหงวเฮ้งแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะลูกนะเดี๋ยวกลับมาแม่แก้ให้ใหม่เนาะ
มันไม่สวยหนูไม่ชอบ
โอ้ยไม่เป็นไรลูกหิวข้าวแล้วใช่ไหมนี่
ทำไมมันไหม้แบบนี้ล่ะ
นี่ไอกินไปก่อนเถอะลูกเดี๋ยวไปโรงเรียนสาย
แม่นั่นของหนู
อ๋อลูกอะ รีบๆกินนะลูกนะค่อยๆกินนะอ๋อ นี่คุณทำไมใส่เนคไทไม่ดีเลยเนี่ย
มันใส่ยากเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ย อ่ะนี่อาหารเช้าคุณนะไปคุณพาลูกไปพาลูกไปได้แล้วไป โอ๊ยเดี๋ยวก่อนลืมกระเป๋า
เร็วไอสายแล้ว
นี่คุณกระเป๋าลูก
ไปก่อนนะคะแม่
นี่คุณวันนี้หยุดก็ฝากทำงานบ้านด้วยนะเดี๋ยวเจอกันตอนเย็น
ไม่บอกก็รู้แล้วนะไปได้แล้วไป สายแล้วเร็ว